วันนี้นะคะจะมาเล่นกล เอ๊ะไม่ใช่ <laughs> จะมาสาธิตนะคะ ผงซักฟอกยี่ห้อหนึ่งอะยี่ห้อหนึ่งแต่คงจะรู้แล้วนะคะว่ายี่ห้ออะไรนะคะ เจี๊ยบจะสาธิตจากผ้าขาวผืนนี้นะคะ เริ่มจากตอนนี้ไม่มีอะไรเลยนะคะ สะอาด เอี่ยมเลยนะคะ ทีนี้เราจะมาทดลองกันนะคะ โดยเริ่มจากเราจะเทนี้นะคะ หัวเชื้อหมึก ซึ่งหัวเชื้อหมึกนี่เป็นอะไรที่ถ้าได้หยดลงไปในผ้าไม่ว่าจะเป็นผ้าสีหรือผ้าขาวก็แล้วแต่เนี่ยออกยากมากนะคะ ตามด้วย ทิงเจอร์ไอโอดีนนะคะ อันนี้ก็เป็นอะไรที่ออกยากมากเหมือนกันนะคะ แต่วันนี้เราจะมาทดลองเทลงไปบนผ้าสีขาวตัวนี้นะคะ นี่นะคะดูนะคะ เทลงไปแล้วนะคะ อันนี้ ตามด้วยทิงเจอร์ นิดนึงนะคะ ทิงเจอร์ไอโอดีนค่ะ หยดลงไปบนผ้าขาว นี่ นะคะ หยดลงไปแล้ว ทีนี้เราจะมาดูกันว่า ใช้ผงซักฟอก เพียวนะคะเพียว1ช้อน ไม่ถึงด้วยนะคะนิดเดียวพอเพราะว่ามีความเข้มข้นนะคะเป็นผงซักฟอกที่มีความเข้มข้นแล้วก็มี ความพิเศษก็คือสามารถผงซักฟอก ยี่ห้อนี้นะคะของเพียวเนี่ย ยิง ขจัดคราบสกปรกโดยนวัตกรรม AI นะคะลองดูนะคะเราใส่ลงไปอันนี้ไม่ถึงช้อนนะคะจะใช้นิดเดียว แหมมีฟองด้วยนะคะเป็นอะไรที่คุณแม่ชอบมากเลยนะคะ หอมอีกต่างหากนะคะอันนี้เราใช้มือได้เลยนะคะใช้เครื่องก็ได้แล้วความพิเศษของผงซักฟอกยี่ห้อนี้ก็คือใช้ได้ซักได้ทั้งผ้าสีและผ้าขาวนะคะ โอ้โหสนุกมากเลยค่ะเล่นฟอง <laughs> ทีนี้นะคะเมื่อกี้เรา
ถ่ายรูป
ให้ดูอีกทีนะคะว่าสกปรกแล้วนะคะ
คู่พี่เจมส์
ชุบลงไป นี่นะคะ อันนี้เรายังไม่ขยี้นะเราไม่ขยี้นะคะเราชุบลงไปก่อน ชุบลงไปก่อน อีกนิดนึง นี้เราจะขยี้ เนื่องจากว่าเราใส่หยดเยอะมากนะคะ ทีนี้เราดูซิว่าเกิดอะไรขึ้น ขยี้เบาๆค่ะนิดเดียวเบาๆ
เห็นปอเปีย
นะคะ เอาออก ปึ๊บ
พี่ปอทำไมกลับไปแล้ว
ทีนี้นะคะ เรามาดูว่าเรามาล้างออกในน้ำสะอาดนะคะ อันนี้คือซัก ให้ดูนะคะ เมื่อกี้นะคะ รอยคราบ ทั้งทิงเจอทั้งหมึกอยู่ตรงนี้ ทีนี้เราครั้งแรกนะคะ ขยี้ค่ะ เบาๆค่ะ เบาๆ จริงๆเนี่ยการซักผ้าด้วยมือเป็นอะไรที่น่ารักเนาะ เพราะส่วนใหญ่จะเอาผ้าลงเครื่องแล้วปั่นใช่ไหมคะ แต่ตอนนี้มีความรู้สึกว่าอยากซักไปเรื่อยๆเลยค่ะ มันนุ่มมือมาก <laughs> นะคะ นุ่มมือมากจริง บิด นี่ค่ะ เห็นไหมคะ ครั้งแรกนะคะ ครั้งแรกที่ซักนะคะ คราบสกปรกที่เมื่อกี้เนี่ยนะคะ ออกแล้ว อันนี้คือครั้งแรกนะคะ ถ้าเราซักอีกครั้งหนึ่งเนี่ย มันจะยิ่งขจัดคราบได้มากกว่านี้นะคะ อันนี้คือครั้งแรกที่เราลองดูนะคะ เห็นไหมคะว่า สีความขาวของเขาเนี่ย มันอาจจะเหลืออยู่นิดหน่อยนะคะ ซึ่งเป็นการซักครั้งแรกเท่านั้นเองนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูขยี้อีกครั้ง